ฮัลโหลกายอยู่กับผม TX Bonball นะฮะวันนี้อยู่กับเจ้า RF นะฮะโดโกลูเกียนะครับนะสำหรับเจ้าเรือดำน้ำนะครับลำที่อะไรวะที่4ที่5ของรัสเซียวะ นะเป็นเรือดำน้ำที่พลังงาน NUCLEAR นะฮะดำน้ำได้แบบ ดำได้นานโคตรๆใช้คำว่านานโคตรๆนะครับนะยังไงก็ไปดู gameplay กันฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะจ๊ะไปดูกันครับ เราจะมุด หายไปจากเกมนี้ อยู่ใสกันหมดแล้วด่านมืดด้วยนะใครดูคลิปนี้นี่สงสัย ว้าวอาชิกระอ้าว izumo เรามีพลังสุดสวยให้นายหนึ่งชุด เบ๊ะไหมเบ๊ะเบ๊ะหายวับ ไกลเกินไปว่ะ ผมมันอยู่ใต้แท่นขุดเจาะ เดี๋ยวรอฟอร์ดวันดี เรามีสุดสวยน่ารักให้เธอหนึ่งช็อต ว้าวมี096มาว่ะ มาว่ะมาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวรอฟอร์ดต้องนายแล้วแหละ นายคือคนที่ถูกเลือก หายเลย เดี๋ยวรอฟอร์ดฉัน เหมือนเขาลอยน้ำอยู่เลยวะ ฉันไม่เห็นใครแล้วนะ อ้าว izumo ฉันเห็นนาย ฉันเห็นนายด้วยไทเกอร์ ไทเกอร์นี่คนหรือบอทวะเนี่ย ชื่อเหมือนบอท ไปเลย เอาไปคืนมาโอ้มันมาแล้วว่ะ ผมต้องเล่นแบบ ผมดำยันชาติหน้าบอกเลยเกมเนี้ย เออดีดี จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ อ้อมแทนขุดเจาะรอเอา ฆ่าเจอรอฟอร์ดก่อน ดำยันจบเกมอ่ะ เป็นไง จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ฉันขอใส่นิวเคลียร์ใส่นายหน่อยตุ้มตุ้ม พลังนิวเคลียร์ของฉัน โดนสกัดไปได้ ยอมฉันเถอะ ฉันยิงขนาดนี้แล้ว ฉันดำเนี่ยนู่นน่ะชาติหน้า <laughs> เบ๊ะเข้าให้ ว้ายยิงไม่โดนฉันหายไหมล่ะ ยิงรัวๆฮะ izumo ตานายแล้วแหละอ้าวหมดเหรอ ตายซะเถอะ ไม่ตายด้วยเว้ยเฮ้ย พอแล้วตายแล้วแหละอ้าวนิวเคลียร์ใกล้ๆเลยดีกว่า ไม่น่ารอดนะฮะ izumo น่าจะโดน3ลูกนี่แตกเลยอุ้ยไม่แตก ไม่แตกอ่ะ ขอเดินขึ้นไปดูบนฟ้าหน่อยนะ โอ้จบซะแล้ว ดำน้ำทั้งเกมอ่ะโคตรเจ๋ง ดำไปเกือบดำไปเท่าไหร่5 นาที ฉันลืมตั้งปุ่มดำน้ำว่ะ ฉันต้องเดินออกข้างแล้วแหละ มีใครสปอตฉันยัง ไม่มีเว้ย สปอตไม่เจอเว้ย โซน่าฉันไกลมากเลยนะ ฝั่งฉันไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินหรือไงเนี่ย โหมาสักที KDX เอาไปก่อนเลย2ลูก NF25 โอ้ติดตึก ไม่นะ เอาไม่ติดเว้ยเฮ้ยมันดำก่อนวะ เราจะดำไปหาเขาเลยแล้วกันนะ นี่ไงโซน่าไปดิ ยิงทีเห็นทีนะ ปิ๊งทีเห็นที ถ้าไม่ปิ๊งไม่เห็นนะ NX25 อลิสนี่บอทโปเนี่ย ชัวร์เลย ใส่นิวเคลียร์เข้าไปใส่หน้ามัน เบ๊ะหูย สนั่นหวั่นไหว เดี๋ยวจัดการอลิส อลิสน่าจะบอทหรือคนวะ ไม่ได้ต้องคนก่อนเนี่ย เบะเขาให้น่าจะหายอ่ะเบะ หายเลย ขอโทษ ไม่มีใครสปอร์ตผมเห็นนะ อ๋อคือเขาไม่เห็นเราเว้ย หายดิ หายเลยขอโทษ โอ้ยผมเห็นเฮอริเคนแล้ว <laughs> หุย หุยแรงเดี๋ยวขอจัดการเฮอริเคนก่อน ไม่น่าทันอะ คอนเทนต์จัดคอนเทนต์จัดจิมมี่ จิมมี่คอนเทนต์เหรอ จิมมี่คอนเทนต์เหรอ อุ้ยโดโรยุกิเหมือนกันเลยว่าแล้วมันมานี่เองเดี๋ยวเราจัดการตรงนู้นก่อน ว่าแล้วว่าแล้วมันต้องเอาเหมือนเรา ช่วงนี้มันกำลังมาไง อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมฉันมี Enterprise ต้องไปเล่นอยู่ โดนทุกลูก หลบไม่ได้เลยทีเดียว ปล่อยไม่ได้เลยนะไอ้นี่ตามเป็นปิงเลยนะ ยิงระเบิดแล้ว นิวเคลียร์เฮือ เอาไงดีวะไม่ยุ่งกับแม่งดีกว่าผมว่าปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของมันคนอื่นดีกว่า ผมจะเอาเนี่ยเรือดำน้ำเนี่ย ผมว่าผมซิกแซกไปหามันเลยดีกว่า ผมจะแตกแล้วอ่ะเพื่อนๆ ไม่รอดแน่เลยเฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะแม่งเอแม่งเยอะ อุ้ยเรือดำน้ำนี่มันตามแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะ อยู่โลกหน้าปะเนี่ย ให้ตายเถอะ อันนี้ก็คนเหมือนกันนะครับ ตามเราไม่หยุดเลย ผมหมั่นไส้มันว่ะ <laughs> ผมหมั่นไส้มันนะเพื่อนๆ ผมทำไงได้บ้างฮะ หรือผมต้องกดขึ้นจากน้ำจริงๆ ผมต้องใช้ทริคหลบตอร์ปิโดแบบกดขึ้นจากน้ำนั่นแหละ โอ้โหหลบได้ลูกนึง ออกซิเจนหมดพอดีเลยด้วย โอ้ โห พอดีเราแบกทุกคนก็ไม่ไหวนะฮะโอ้โหดูดิเขาคนสามเราบอดสอบวัดสามมันโอ้โหแล้วทุกคนเล่นดิ โอ้ยเพื่อน love เพื่อน love อยู่ไหนเนี่ย โอ้เพื่อน love โอ้เดี๋ยวมาดูคลิปพี่นะพี่ ว่าพี่เล่นยังไงหนูเอ้ย เป็นยังไงบ้างครับ จบกันไปกับเมื่อกี้สำหรับเจ้า RF YURIY DOLGORUKIY นะฮะ RF YURIY DOLGORUKIY นะฮะนะ K535 เป็นเรือมหาโหดที่ผมติดนิวเคลียร์บูลาวาไป3ลูกนะฮะ แล้วก็ฟิสิกส์ไป2ลูก โอ้โห อย่างมันบอกเลยนะ อย่างมันสำหรับลำนี้เนี่ย โซน่าหรือว่าเรดาร์เนี่ย โซน่ามันใกล้นะ แต่เรดาร์มันไกลนะฮะ เพราะฉะนั้นลำนี้เป็น the best เรื่อง spot แล้วก็ the best เรื่องการยิงเลยนะฮะ สำหรับใครจะเล่นก็สามารถพลิกแพลงได้ไปติด EF ก็ได้ ติดอย่างอื่นก็ได้นะครับ สำหรับผมติด RF นะฮะ RFM 56 บูลาวาเนี่ย โคตรมันเลยนะฮะ โอเค ไปดู gameplay กันต่อฮะ ไปกัน อ๋อ ลืมบอกไปฮะ วงเล็บให้นิดนึง trick นะฮะ เด็กใหม่ที่กำลังขึ้นเวล15 นะฮะ ใช้ลำไหนดีเรือดำน้ำนะฮะ ผมแนะนำเป็น 096 นะครับ ราคา 30 ล้านกับ RF YURIY DOLGORUKIY นะฮะ ราคา 14 ล้านนะ ลองเปรียบเทียบกันดูว่าจะเอาลำไหนนะฮะ แต่ผมเชียร์เป็น 096 นะฮะ กับ YURIY DOLGORUKIY นะครับ โอเค ไปกัน ไปดู gameplay กันครับ ไปกัน โอ้โห เราต้องเป็นเล่นสายบุกนะ โอเค ตอนนี้เราจะเล่นสายบุกนะครับ มาดูกันว่าเราจะรอดไหม ฝั่งเขามีประจันบาน1ประจันบาน1มีเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละ1โอ้โห เรือดำน้ำ2ช่างอะไรช่างเทพขนาดนี้ อ๋อจะมีบอทนะฮะ เราก็มีบอทอย่างนี้ค่อยสู้กันได้อยู่ ไม่ใช่เอาบอทไปเจอกันบ้าบอ ดำโดยไม่มีจุดหมายเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ซ้ายนะ เดี๋ยวเราตรงไปแล้วไปซ้าย มืดๆอย่างนี้ก็ฟังผมพากไปก่อนแล้วกัน มันไม่เห็นอะไรจริงๆอ่ะ บางทีผมอยากให้น้ำมันเป็นสีใสนะ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งเขาให้แบบน้ำเป็นสีใสเถอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่านะ แต่ missile บูลาว่ายิงใกล้ๆไม่ดีนะฮะ มันขึ้นลำช้าฮะ เพราะฉะนั้นต้องยิงไกลๆจริงๆแล้วเนี่ย จะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว โอเค เห็นศัตรูก่อน เห็น missouri ก่อนวะ เอา missouri ก่อนดีป่าวะ missouri ไปก่อนเลย เปิดงานก่อนเลย เรามี missile ทั้งหมด 11 ลูกนะครับ เราต้องใช้อย่างประหยัด เปิดงานไม่เข้า พะโล้ยายนง missile เร็วไม่พอ อย่างน้อยตอร์ปิโดโดนก็ยังดีวะ เราก็ยังไม่เห็นเขาอยู่ดีวะ เขาบินอยู่บนหัวเราแล้วเนี่ย ฝั่งเขาหายไปลำมึงแล้ว โอ้ไม่เห็น อ้าว เจอแล้ว ไปแล้วฮะ ปล่อยทุกอย่างที่เรามี เราจะจอดเรืออยู่ที่นี่นะครับ สนุกสนานกันเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต้องมาดูกันว่ารอดไหมอุ้ย เหมือนมีเรืออยู่บนหัว อุ้ย กล้ามาก ไอ้น้อง กล้าผ่านพี่มาก อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ววะ อุ้ย เรือดำน้ำอยู่นี่ แม่งโผล่มาตรงนี้แล้วว่ะ ลอยลอยด้วย ก่อนไปพี่ขอข้ามมันก่อนแล้วกันนะ พี่ไปครึ่งทางแล้วพี่อยู่กลางสมรภูมิแล้วไอ้น้อง มันเดินเรือแล้วว่ะ มันรู้ มันต้องหนีฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่มีทางเลือกแล้ว ผมต้องเข้านี่แทนแล้ว เบ๊ะ เบ๊ะ เข้านี่แทนแล้วกันนะ ในเมื่อเขาโผล่มาอย่างงี้ ผมไม่มีทางเลือกฮะ นอกจากสอยใต้ท้องมันนี่แหละ เดินมาน่าจะลงใต้ท้องพอดีนะ สภาพนี้ ชอบ เอ้ย มันรู้ซะบ้าง ว่าไผ่เป็นไผ่ บักห้านี่แม่ อุ้ยข้างหลังมีเหตุว่ะ มีเหตุว่ะ ปล่อยลูกเดียวพอ เรือดำน้ำจะไปไหนอยู่กับฉันก่อน เฮ้ย แม่งรู้เยอะ ไล่เรือดำน้ำแม่งเลยแล้วกันนะ วีสุดท้ายแล้วนี่ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ขอไปยัดใต้ท้องเรือนะ ทันปะวะ ก่อน O2 จะหมดขอยัดใต้ท้องเรือหน่อย จุดไปเถอะ จุดได้จุดไปเถอะ ยังไงฉันก็ตายอยู่แล้ว เป็นขอพีชีพครั้งสุดท้ายของฉันหน่อย การพีชีพของฉัน เอ้ย มันเดินเรือหนีว่ะไอ้นอน นอนจะไปไหนอยู่กับพี่ก่อน พี่เหลือ O2 ไม่ถึง3วิแล้ว โอ้ยมันรอดว่ะ ฮัลโหลยายนงละ จอดตรงไหนดีวะ เนี่ยแหละ ถึงคราว Bonball ที่ Bonball ทำเกมทำกรรมกับเขาไว้แล้ว โอ้โหโดนมาแล้วหนึ่งดอก โดนแล้ว Bonball แอบก่อน แอบก่อนฮะแอบก่อนฮะ แอบฮะใช้หินให้เป็นประโยชน์ฮะน้องๆ ใช้หินให้เป็นประโยชน์แล้วเราจะรอดหรือหลังเข้าโอ้โหมันมาแล้ว ใช้หินให้เป็นประโยชน์ฮะ แล้วเราจะรำได้อีกทีตอนไหนวะเนี่ย ไปดิฮะไม่อยู่ดิครับอยู่ทำไมล่ะ เอาเครื่องบินมาไล่แล้ว เครื่องบินแรงซะด้วย missouri หรือเปล่านะข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยรอดได้ไงวะโหโคตรตึงขอดำได้ไหมอะ อุ้ยโผล่แล้วอย่ามาใกล้ฉัน โอ้โห โอ้โห ขอดำได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษ ขอโทษโอ้กดผิด ดำไม่ได้ด้วยไอ้บ้าเอ้ยทำไมเป็นดำไม่ได้วะโอ้เจ็บเจ็บ โอ้ชนชน ไปขอโทษ เออดีมาดิสู้ขัดใจเว้ย สู้ขัดใจนายย้อย บอกเลยว่าฉันสู้ขัดใจ มันสุดๆแล้วว่ะจริง ผมก็สุดๆแล้วฮะมาเหอะ ไอ้04แม่งก็รอดตีนได้เนี่ย ให้ตายเถอะวัยรุ่นมันแค้นจับใจ ดูทีมของฉันทำ damage สิ โคตรมันบอกเลยโคตรมัน <laughs> เอากดเติมกดเติมเลือดทำไม โอ้เจอบอทอีกแล้วไม่มันเลย บอท3เอาอีกแล้ววะเหลือมนุษย์เครื่องบิน2เลยวะ ในมอฟ2ฉันว่าฉันไม่รีบหรอก ฉันสปอตให้เองเลย โอ้โหตายบอกเลยฝั่งนู้นตายอย่างเครียด เรดาร์ฉันไกลมากโซน่าฉันเนี่ย ฉันคือไทยร้อยสมัยก่อน อุ้ยมันไปไหนกันอ๋อฉันติดหิน โซน่ามันไม่เด้งไกลแล้วว่ามองไม่เห็นเนี่ย รู้ว่าอยู่เหนือหินเนี่ย น้ำมันไม่ใสวะ มันต้องใสไม่ใช่เหรอวะ อยากให้น้ำมันแก้ไขเป็นน้ำแบบสว่างสว่างว่ะ เหมือน World of Warships อะ เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้คนเดิมอ่ะ เอ้ยโดนไปดิเฮ้ยเลือดไม่ลดเว้ย เดินชนแม่งเลยดีกว่าเราคนจริง ชนไปเลยอย่าไปกลัวดิโถ เออชนไปเลย เอ้ยหายไหมล่ะไม่หายเว้ย ทันปะวะ ทันดิโถ ถ่ายให้ด้วยถ่ายให้ด้วยสองลูกไปบายบายจุ๊บจุ๊บอ้าวใครลาดวะน่ะ หุ่นนักหืม ใครลาดวะแม่งโคตรเลย เบิร์ดคำสิว่าว เออดีดี ใต้ท้องด้วยมา ใต้ท้องด้วยมา นี่ไงสนั่นหวั่นไหวปะล่ะ สนั่นหวั่นไหวปะล่ะ เหมือนแบบเปิด hack map เลยว่ะสภาพเนี้ย แบบอารมณ์เหมือนสมัยก่อนเราเล่น SF อะไรเงี้ยเปิด hack map เฮ้ย ฆ่าคนก่อนนี่มั้งนี่คนหรือบอทวะเนี่ยทำไมมันเล่นรู้มากจังวะ ยิงขนาดนี้ยอมเถอะจริงๆจะหมดแล้วนะนิวเคลียร์เนี่ย ยังไม่ตายอีก เสียดายนิวเคลียร์ นี่แม่งตามผมเป็นปิงเลยว่ะ เดี๋ยวผมไปหาหินแอบก่อน จะได้ไม่เป็นแบบคราวที่แล้ว เป็นตำนานเหรอฮะ เราเป็นตำนานเหรอ อยู่ติดขอบด้วยนะอยู่ติดขอบด้วยน่าจะดูแบบ YouTube มาเยอะ ตายไปซะ โอ้โหสองลำ หยามเกียรติบอลมากนะฮะ หมิ่นเกียรติบอลมากเดี๋ยวบอลพักก่อน คนสองแล้วเนี่ยโอ้โหคนสองด้วย เจ้าโว้ย ดีเลยค่าเติม O2 พอดีเลย พวกเจ้าเหล่า player <laughs> พวกเจ้าเหล่า player โดนฆ่าซะ ไอ้นอน เฮ้ยเห็นว่าเห็นว่า เห็นว่าว้ายจุดพูดทำไม จุดพูดทำไมฮัลโหล ฮัลโหลจุดพูดทำไม จอดกันทำไมอ่ะทำ bug เหรอ ทำ bug อะไรปะวะ คือทำอะไรวะมันทำอะไรวะมัน auto click เหรอ มันทำอะไรวะน่ะมันก็ไม่ยิง missile นะ เอ้ย ทำไมตอร์ปิโดผมระเบิดตรงเนี้ย เฮ้ยมันโผล่ว่ะ เฮ้ยผมกดเติมเลือดทำไมอ่ะ2 รอบติดแล้วนั่นแหละ ฉันหลบแบบดิจิตอลเว้ยฉันไม่โดนตอร์ปิโดนายหรอก เอ้าตอร์ปิโดหมด เพื่อนายคนเดียวเลยจริงๆ ตาฉันบ้างแหละ ตาฉันบ้างแล้วแหละ ทำอะไรมันทำอะไรของมันกันวะ อยู่ให้ฉันฆ่าซะก่อนนะเหล่า player master นิวเคลียร์ของฉันจะตะงาดบนหน้าของนาย รับมันไปซะ โอ้โหแม่งถึกจัด เฮ้อ สุดยอดครับ สำหรับ RF ยูเลีย ยูเลียหรือยูเกียวะ ดอนโกโลลูเกียอะไรเนี่ยนะฮะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูก มันโคตรมหาโหดใน tier 3เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะน้องๆคนขึ้นใหม่เวล15นะครับสมควรซื้อลำนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับกับ096นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำไว้เลยลำนี้เป็นที่พึ่งได้แน่นอนนะครับ ยังไงเกมมันๆอย่างนี้นะครับ พบกันได้กับ Bonball นะฮะยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วย โชคดีฮะ ไปแล้วฮะ โชคดีจะปืนครับ